สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะกล่าวถึงวิธีการนำเอาวิดีโอนะครับซึ่งอยู่ใน YouTube นะครับเอามาวางไว้ในห้องเรียนนะครับในชั้นเรียนของเรานะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็คง เป็นเช่นเดิมนะครับคือต้องล็อกอินเข้าสู่การใช้งาน Google Account ซะก่อนนะครับนะตรงนี้ก็คือบัญชี Google นะครับที่เราใช้อยู่นะครับนะฮะหลังจากเข้าบัญชี Google แล้วนะครับก็คลิกเข้าไปนะครับที่จุดนะครับเก้าจุดตรงนี้นะครับเพื่อเข้าสู่การใช้งาน Google Classroom นะครับตรงนี้นะครับ Google Classroom หรือใครจะใช้วิธีการพิมพ์เอาตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ให้พิมพ์คำว่า classroom นะครับ C L นะครับ classroom dot google นะครับก็จะพิมพ์แบบนี้ครับ classroom dot google นะครับเหมือนกันนะครับกด enter เข้าไปนะครับ อ่ามันก็จะไปที่ ชั้นเรียนของเรานะครับที่เราสร้างไว้ใน Google Classroom นั่นเองนะครับ นะก็ดูก่อนนะครับว่ามันมี ชั้นเรียนอะไรบ้างนะครับส่วนที่มีรูปตรงนี้นะครับก็อาจจะเป็นรูปผู้สอนท่านอื่นก็ได้นะครับในกรณีที่เราไปเข้าร่วมเป็น ครูผู้สอนร่วมนะครับหรืออาจจะเป็นนักเรียนนะครับผู้เรียนในชั้นเรียนนั้นนะครับแต่ในที่นี้เราก็จะ มาลองใช้กับ ชั้นเรียนนะครับที่เราจะทำก็คือเราทำกับชั้นเรียนที่เราสร้างไว้นะครับนะก็ลองทำดูนะครับนะอันนี้ก็ลองคลิกเข้าไป นะ ส่วนนี้อาจจะมีทำอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ ลบออกไปได้นะครับถ้าเราไม่สนใจเราก็ลบออกไปนะครับนะเราก็ไปดูนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นการให้ข้อมูลงานในชั้นเรียนนั่นเองนะครับ นะส่วนนี้นะครับ อันนี้ก็คือทดลองทำนะครับซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมีให้เราทำแบบนี้นะครับ ถ้าเราคิดว่า เราจะแก้ไขนะครับนี่ก็เป็นวิธีการแก้ไขนะครับก็คือคลิกไปนะครับส่วนนี้จะเป็นการแก้ไขเราก็จะแก้ไขข้อมูลนะครับส่วนที่เราทำเอาไว้ได้เดี๋ยวผมขอคัดลอกตรงนี้ไว้ก่อนนะครับจะได้ไม่ต้องพิมพ์ใหม่ นะตรงนี้ก็สามารถที่จะ แก้ไขนะครับสิ่งที่เราทำได้นะครับแต่ถ้าเราไม่พอใจนะครับ เราก็คลิกที่นี่ลบทิ้งไปเลยแล้วกันนะครับนะฮะทีนี้คือลบออกไปนะครับเดี๋ยวเรามาลองทำกันใหม่ดูนะครับ อ่ะคราวนี้เราก็จะมาพูดถึงวิธี การนำคลิปนะครับจาก YouTube นะครับเข้ามาไว้ใน เอ่อเข้ามาให้นักเรียนนะครับหรือผู้เรียนในห้องเรียนชั้นเรียนของเราเนี่ยนะครับทำได้ศึกษานะครับก็คงใช้วิธีเดิมนะครับก็คือใช้เมนูนะครับ กดปุ่มบวกตรงนี้ครับสร้าง นะ ส่วนที่เราสร้างก็อาจจะเป็นงานนะครับหรือเป็นเนื้อหาอันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับก็พิมพ์เข้าไปนะครับอาจจะเป็นการให้ศึกษาเนื้อหาก็ได้นะครับก็พิมพ์เข้าไปว่า หัวข้อนะครับมันจะเป็นการ สร้างคลิปนะ วิดีโอนะครับ จาก PowerPoint นะอย่างเงี้ยนะครับนะครับอธิบายเราจะใส่นะครับก็พิมพ์เข้าไปนะครับในที่นี้ขอคัดลอกเข้ามาเลยแล้วกันนะครับก็คือให้นักเรียนศึกษารายละเอียดจากวิดีโอต่อไปนี้นะครับ ซึ่งวิธีการนะครับเราก็ใช้ปุ่มที่ชื่อว่าเพิ่มตรงนี้ครับเพิ่ม YouTube นะครับในกรณีนี้ต้องการ เอาลิงก์จาก YouTube มาใส่แล้วก็เพิ่มเข้าไปนะครับคลิกเข้าไปส่วนนี้จะเป็นส่วนของการค้นหาในกรณีที่เราต้องการนำเอาวิดีโอใน YouTube อื่นๆนะครับเข้ามาเราก็อาจจะใช้วิธีค้นในนี้ก็ได้นะครับเช่น ลองพิมพ์นะครับการสร้าง คลิป วิดีโอ ไม่รู้จะมีไหมนะครับ PowerPoint นะฮะ ลองดูลองค้นดูก่อนนะครับค้นดูก็ได้นะครับ เขาก็จะมีรายละเอียดนะครับรายการเช่นทำวิดีโอง่ายโดย PowerPoint การสร้างอันนี้ก็คือเป็นคลิปที่มีผู้บันทึกนะครับหรืออัพขึ้น YouTube เอาไว้นะครับนะนี่ก็ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอะไรนะครับโดยทั่วไปเราก็คงจะต้องมีการคัดสรรมาก่อนนะครับแต่ถ้าเราจะเลือกเอาที่นี่นะครับเราก็สามารถคลิกได้นะครับนะฮะ นะนี่อาจจะเลือกสักรายการหนึ่งนะครับนะ นะการสร้างคลิปวิดีโอนะครับนะ วิธีใช้ PowerPoint โอ้เยอะแยะเลยนะครับเห็นไหมครับมีให้เลือกมากมายนะครับก็เลือกเอาตามที่เราคิดว่าเราสนใจแล้วกันนะครับปกติก็คือง่ายๆครับนะอาจจะคลิกที่นี่พอคลิกที่นี่เสร็จพอกดเพิ่มปั๊บ นะครับมันก็จะเพิ่มเข้ามาเลยนะครับก็เป็นวิธีการเพิ่มคลิปวิดีโอนะครับจาก YouTube เข้ามานะครับแต่ในกรณีที่เรามีอยู่แล้วเราต้องการนำของเรามาใช้นะครับเราก็จำเป็นที่จะต้อง ค้น วิดีโอนะครับใน YouTube ของเรานะครับอันนี้ก็ปิดไปก่อนนะครับซึ่งเราอาจจะเปิดก่อนก็ได้แต่ถ้าเราจำไม่ได้นะครับก็ให้เราคลิกตรงนี้นะครับแล้วก็คลิกมาที่ YouTube ที่เราสร้างนะครับคงจำได้นะครับก็คลิกเข้ามา จากนั้นนะครับ ก็ให้มาดูใน คลังวิดีโอของเรานะครับนะคลังวิดีโอของเรานะครับว่าเราได้ทำอะไรบ้างทำวิดีโออะไรเข้าไปบ้างนะครับ ก็มาดูอาจจะมีประวัติการเข้าชมนะครับ นะนะหรือคลิกที่นี่ดีกว่านะครับคลิกที่นี่นะครับมันจะมีประวัติเอาตรงนี้ดีกว่านะครับนะครับเพราะงั้นก็ให้คลิกที่ ขีดเนี่ยครับนะนะเพราะงั้นตรงนี้สมมติเราเข้ามานะครับจะเข้าไงก็แล้วแต่นะครับ นะขอเข้าใหม่แล้วกันนะ จะได้ง่ายหน่อยนะครับเข้าไปที่ YouTube นะครับนะ จากนั้น คลิกที่นี่เลยนะครับนะคลิกที่ นี่นะฮะขีดสามขีดตรงนี้ก็จะมีเมนูขึ้นมาแล้วเราก็เลือกเลยครับ วิดีโอของคุณก็คือวิดีโอของเรานั่นเองนะครับ ตรงนี้มีอะไรมากวนใจนะ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็คือเราก็ดูนะครับว่าเราจะเอาวิดีโอไหนนะครับมาใส่ นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป อันนี้ก็คือคลิปวิดีโอที่เราสร้างนั่นเองนะครับ
การสร้างคลิปวิดีโอนะครับจาก PowerPoint นะครับ
ต่อจากนั้นนะครับก็ให้ทำการคัดลอกลิงก์ยู
เดี๋ยวเรามาลองดู รายละเอียดกันนะครับ
อาร์แอลตรงนี้นะครับนะตรงนี้นะครับ หรือใครจะกดปุ่มแชร์ตรงนี้ก็ได้ครับ มันก็จะมีเหมือนกันนะครับ แล้วก็กดปุ่มคัดลอก ก็จะเป็นการคัดลอกตำแหน่งนะครับของนะหรือที่อยู่ของคลิปวิดีโอนะครับมา คราวนี้พอเราเราไปใส่นะครับ แล้วก็คลิกเพิ่มแบบเมื่อกี้ครับ เพิ่ม YouTube นะครับ แต่แทนที่เราจะใช้วิธีค้นนะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ ตัวเลือก ยู อาร์ แอล เลยนะครับ ก็คือการใส่วิดีโอใน ยู อาร์ แอล นะครับ แล้วเราก็ทำการวางนะครับ จะใช้คลิกขวาวางก็ได้นะครับ หรือ Ctrl V ก็ได้นะครับ เหมือนกัน นะครับ มันก็จะมีคลิปวิดีโอของเราขึ้นมานะครับ แล้วเราก็กดปุ่มเพิ่มนะครับ นะแล้วเราก็กดปุ่มเพิ่มนะครับ พอกดปุ่มเพิ่มเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะทำการโพสต์เลยหรือเปล่านะครับ ถ้าโพสต์ก็กดปุ่มโพสต์ แต่ถ้าเรามีหัวข้อจะกำหนดไว้ในหน่วยไหนก็อย่าลืมเลือกรายการหน่วยไว้ซะก่อนนะครับ จะได้โพสต์ให้ตรงตำแหน่งที่เราต้องการนะครับนะเราก็โพสต์ไป นะ นะพอโพสต์ไปก็เหมือนกับการโพสต์งานต่างๆนะครับนะเมื่อผู้เรียนเข้ามานะครับ เราก็เขาก็จะเห็นว่ามีงานอะไรบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการสร้าง คลิปวิดีโอจาก PowerPoint นะ เราอาจจะให้เป็นการศึกษาและให้ทำมามาให้ดูนะครับ มาทำส่งมาให้ดูก็ได้ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะไปเปิดวิดีโอ PowerPoint ที่เราสร้างขึ้นมานะครับนะ นะตรงนี้ก็จะเป็นวิธีนะครับ ในการนำเอาคลิปวิดีโอจาก YouTube นะครับ มาวางไว้ในชั้นเรียนของเราครับนะเพราะงั้นคลิปวิดีโอนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมในครั้งนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ